สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องโชควิเชียรฟาร์มคือเก่านะครับ อันนี้สิพามาเบิ่งหนูเลี้ยงเนาะครับ นี่เราได้เลี้ยงไว้เนาะครับ นี่ก็จะเป็นลูกหนูอายุเดือนครึ่งเนาะครับ นี่นะครับ ลูกหนูพุกใหญ่เนาะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราก็ได้เลี้ยงไว้หลายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พามาเบิ่งลูกหนูก่อนเนาะครับ นี่ครับ บ่อนี้ก็สิมีอยู่แปดโตเนาะครับ เพิ่นออกไล่เลี่ยกันก็เลยเอามาใส่ไว้นำกัน